บายดีป้าลุงสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านพอๆกับช่องของบ่าวตาคือเก่าป้าลุง
สวัสดีปะลุง
เอ้
สวัสดีพี่น้อง
แม่คำมีแม่มีเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่มี่เด้อพี่น้องขอบพระคุณล่วงหน้า
แม่มีป้าลุงอย่าลืมอย่าลืม เด้อ แม่มี สิบมื้อนี้บ่ได้ไปไสป้าลุงเอ้ย เอ้ยฮือเสือขึ้นให้นะกัน บ่ได้ไปไสอยู่เฮือนเอาหนูน้อยปฏิปะลุงมื้อนี้
เจ้าหุ่นจักไหน
ไปโนนสูงแล้วกลับมาแล้ว
เจ้าหุ่นจักไหนวะลูก
สบายดีปะลุง
แม่ออน
ที่โสดน้ำกันเด้อ
แม่น้องออนปะลุงเอ้ย มิ้วขึ้นเอามีดอีกที นั่นน่ะ แม่น้องออนปะลุงเอ้ย น้องออนเอาไปโนนสูงเหรอ
มะขามพี่น้องพี่น้องพี่น้องสังเกตมะขาม
นี่กระดาษเด้งๆนี่
ขามมาแต่ไสนี่มะขามมาแต่ไส
มาแต่กกนั่นนี่นะแกเฮือน
อ้าวทุก ไปแต่แซ่บพี่น้อง
ยังงับงับงับเลย
พี่น้องไปแต่แซ่บมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
อืม
กินสมน้ำกันเด้อ
ว้าตัวผ้านะมันไม่มีด
ปาโต้เห็นว่าแม่มีหนาใหญ่ก็เอาอัน
ป้า
เอาเนาะไอ้ลอย
เนี่ย เนี่ย
ถ้าเสิร์ฟ
เนื้อหน่อยพระโศกแน่มามึงได้ลูกอ่ะอ้าย
ยายลูกบูบูบูเห็นบ่พ่อบู
กำลังดื้อเลยปะลุงเอ้ย
กินหมักแตง
ไปดีลูกสบายดี
หนูหน่อยนะ
สบายดีเด้อสบายดีน่ะยิ้มเด้
เนี่ย ยิ้มหวาน มันนี้ไปนอนสูงแต่กลับมาปะลุงมีเวียกในหนึ่งก็เลยกลับมาก่อนให้บาลุงกับน้องออนอยู่พุ่นเนาะ
เด้อมาเด้อ กินสดน้ำกันเด้อ
บาตากลับมาเฮือน
ชมชม
อืม
แดดกำลังออกปะลุงเอ้ยโอ้ย ไข่ในดอกบานนี่ คือสิ
แดดออกอะแม่อ้อนก็จะไปหมัดเข่าพ้นห้ำ
พอทำ
พ้นห้ำหาให้บ่ปะลุงเลย
เออ ว่าจะ
อืม อืม
อืม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มี
อืม
เอาหมักแตง
สบายดีปะลุงครับ
คือบ่ล่าง
นี่
อันนั้นนะกระตาบ่
ล้างมาแตง
แจ๊บแจ๊บ
เอา
แจ๊บบ่อยเลยเลยจะเอาบ่
ลง
นี่ลูกนี่
เดี๋ยวสักยาบ่
อืมอืม
อืม
แล้วก็จะ
ไม่ใต้น้ำมันไปซักครับ
เข้มสองเดี๋ยว
ไป
เข้มสองเขาก็บริษัท
ไป
นี่นี่
เข็มแรก
เค็มแหละ
เอาเขาอีแม่ไป
เข็มสองเขาจะไปซักวันนี้แต่ว่า
เค็มสองมัน
เขายังมันซักไปไปซักวัคซีนหมดเลยแต่ว่า
อืม
ไปแล้วเขาจะซักแต่เข็มที่สองเข็มแรกยังมันซัก
อืม
ก็เลยได้กลับมา
เนี่ย อันยังเนาะ
อุ้ยสมแบบจวดจ้าดไปเลย
อืมอืมแจ๊บแจ๊บแจ๊บ ลูกเพชรต้องแจ๊บ บ่อยเลย
มีแต่ปรุงใส่ปรุงใส่บ่ได้ซีมเลย ซีมบ่ได้ยานเผ็ด มื้อนี้ว่าสิไปนั่งลองเยี่ยมบ่รู้แต่ว่า
อืมทาง
ผิดคาดหน่อยหนึ่งก็เลยบ่ได้ไป
เป็นไหนทาง
ทางโคตรเละเลย เมื่อกี้ว่าสิไปเบิ่งว่าเขาจะเฮ็ดห้องน้ำจังได จะเฮ็ดแล้วหรือบ่
อืมจะก่อแล้วอืม
แม่นตะกี้ว่าสิไปซอยเขาเจ้า ขึ้นมาได้ไหม มากัน
ยังงักงักงักอยู่
หน่อยปฏิเป็นยังเฮ้ย
บ่
หมดเสียวในมันออกเลยบ่ออกครับ อ่าตัวผู้น้ำตาลยังเป็นก้อน
อืม
มันเป็นกระตุกนะครับ
ตัวเปียกงามงามบ่
มันบกเที่ยงเด่น
เปียก
เที่ยงอีก
อืม
มาลงมา
นี่บ่กินบ่
อืม
อืมอืมเอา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 ไปเลย
อืม
ไปสิอดได้จับได้เนาะ
เอฟซีเม่นมาถามว่า หนูน้อยได้จักเดือนแล้ว ยังอีกสองมื้อก็ฮอดหาเดือนบ่รู้ วันที่สิบเจ็ด ก็หาเดือนแล้ว อืม กำลังดื้อ ความกินช่วงนี้
ใช่เขาฟิวมาก
นมกล่องหนึ่งแป๊บเดียว ได้พออาทิตย์
ใช่เขาฟิวมากอ่ะ
ปิ้วมาเลย
โอ้ย
อืม
เรื่อง
นมกล่องหนึ่งพออาทิตย์แล้วจ้ะ แป๊บเดียว
จบจบเนาะ
สมจวดจ้าไปเลย ใจไปใส่มัน
ไม่ลงหวย
โอ้แม่มีไปไปสีดเวทบ่
มันจะไปสิดเบ็ดพี่น้องรุ่นก็เด้อพี่น้อง
อ่า อืม
ใครอยากเห็นว่าแม่มีสิดเบ็ดได้หรือบ่ได้ก็ ติดตามช่องแม่มีเนาะพี่น้อง
อ่า แม่มี เห็นแต่ไอ้บัวไล่เพิ่นลงไปก่อน
แหม
ครับ
ไปหาเบ็ดสิบมาเห็นบ่
เด้น่ะของเราน่ะ
หืม
น่ะสามคันเอาไหม
บอก อืม
บ่ไม้ไว้เด้อ
เอาคันใดก็ได้
เอาก็ประมาณมานะเนาะพี่น้อง
อืม เลือกเอาเอาคันใดก็ได้ เหตุว่าอย่าสิไปสิบริสิทธิ์ซะ ผิดหวังยังไงหลวง
บ่ไปไปใช้กับอะไรช่วงนี้นะทางเปื้อน
ในมันผาด
ทางเปื้อนก็เลยลงหวย
พวกในหน้าตัวน่ะบอกมันผสม
บุสมบ่อืม แก้ในมันออกก่อนบ่รู้ไหม
รกอย่างนี้
ตอนมันนี่คุยไหมนี่ อืม โอ้
ป้าโต บอก
จะจัดไปเลย
มันคุยต่อประแดกป้าน่ะจะในน้องปฏิสิ แนมหนา ป้าโตปะเดียว
นี่นาย กินมาเลย อืม
โดมโดมโดม
เป็นได อีลอยเดี๋ยวมาเป็นไดบ่อยากบ่นี่หึ
อืม สื่นจะนอนไปเลย ไอ้เอา เท้าใส่อย่างเดียวนะ
อ๋อนี่มันบื้นใส่นี่
หมกแตงกินเอาเองหมกแตง
เอามาแตงบ่
บ่นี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 ่อยากตัวนี้บ่
ทางเปื้อนเปื้อน
โอ้ย โอ้
อืม
เอาผู้ไปซักวัคซีนผู้พาหลุดลบหลุดเท้าก็มี
อืม
ทางนี้หรอ
อืม ทางโพโพ
เหยียบขี้ต้มใส่กันก็มี
อืม
ผู้หนึ่งขี่รถใหญ่ผู้หนึ่งขี่รถน้อยเหยียบขี้ต้มหวดกัน
แค่เปียกขี่รถน้อยเนาะ
อืม
โอ้ย ถือบนลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อซื้อรถใหญ่ลูก
เขาบอกกันเลยตีซื้อนำ
มันหนอกยังเพียง
อืม จีกตอนประแดกว่านะ เบิ่งค้ามกับเลย ป่าเด้อ หน่อยใหญ่ๆไปเลย เป็นยังเดี๋ยวคือบุกเกี่ยวเขาเด็ดออกเลยเด้
อืมวันนั้นนอนมันยังมันยังยืน ถามนอนถาจ้ะวะ
เดี๋ยวเอาไปสิค้นข่าวสักก้อน
อืม
อืมข้างเลย
เออ
บอก
กำลัง กำลังว่าว่าอยู่ไปเลยในรถปกติฮะ บอ อยู่บ่รถนี่ เจ้า ถ่ายคลิปอยู่
นี่กระบอกกระบองถึงมือหามือเสา
บอกถึงมือ มันคู่ใส่
ตอนใหญ่ๆนี่คือบ่คุยนะ ป้าสีอีกเบิ่งดูนะ อยากสีอีกเบิ่งได้เนาะ
อืม
โทษนะ
ป้าเจ้าไปลง
พอบ่ไล่โทรนำนะ
อืม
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 เหรอ เออวันไหน
บัตร
บัตรเติมเงินสายหนึ่ง คันมีเงินซื้อกระปุกมาให้เด้อจัก สามโลสี่โลก็ได้ เออเออทันแล้วขอบใจขอบใจ
อืม
บอจะมาตำ
สีอีกเลยไปลงไง เราได้จัดการเลย สีอีกประแดกตอน หนูน้อยกินป่ะ หนูน้อย
โน่นน่ะโน่นน่ะ นี่นี่นี่
จวดจวดไปลงไง สมจวดจ้ะ
นี่นี่
อืม
นี่นี่ อ่ะทำงานการมาให้กินข้าว
อืม ก็เลยไปเขาเพลง ยิงอัน กล้องให้ กล้อง จังหน่อยก็หอดเอาเลย
สี่ก่อนนะเอ้ย ข้าวนี่สี่ก่อน
อัน บอกว่า
อืม
โบราณเพิ่นว่าจีกตอนประแดกน่ะแต่งเพศบ่ขึ้นเพราะว่ามันมีคน คนงามน่ะจังหน่อยก็เลยยันแต่งเพศบ่ขึ้น
อ่า เรื่องบ่จีกบ่
ไอ้จะบ่ได้แต่ง สี่กล้องบ่
อืม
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 ตอนบ่เริ่มเทิมไปเลย ระวังแต่กะ ปิ้งแล้วเนาะประเดี๋ยว อืม
ปิ้งแล้วเราไปกินอยู่เด้อ
อืม
จังหน้าน้อยเพิ่นจะแซ่บ
จวดเลยนะ
อืม แซ่บๆเนาะ
ผักเลย
ใส่กอแจวนี่คือแซ่บแท้น้องปฏิบ่ หึ
พอ
ปฏิบ่กอแจวนี่คือแซ่บจังนี้บ่ หึ
เนี่ย
น่า
หัวหยามเลย ปลาจวดจ้าดเลยมัน เสียดายน้องอ้อนมาอยู่สั้นแต่ป้าเธอ จวดแล้วเธอ
น้องออนไปน้องออนไปเที่ยว
น้องอ้อนไปโนนสูง
เดี๋ยวน้องออนไปเที่ยวอีก
ไปคือกันแต่ว่ามาแล้ว
อืม
อืมคุยอีกตอนสุดท้ายแล้วอีกคำหนึ่งนะ อืม
พอตาจิกปลาแดกต่อน
อืม
ไม่มีบ่ไหวเด้อพี่น้อง บ่ไหวแล้วย่อมบ่ตะเลย
ตานี่จีกสุดประแดกบ่
อืม
มาใต้ขอลาคลิปเราปะลุงเอ็มล่ะงอสม คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดติดีตามกดไลค์กดแชร์ช่องเมาต้าหน่อยเด้อ
ด ติดตามช่องน้องอ้อนเด้อปลุงเอ้ย
บายด
ช่องี
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่มี่เด้อพี่น้องขอบพระคุณลุงนะขอให้โชคดีเด้อพี่น้องไปติดตามช่องแม่มี่ก็ได้ร่ำรวยร่ำรวยเนาะ
ช่องเบาลุงน้ำเด้อ